สอง การรู้จักชื่อของโรค หมอจะต้องรู้จักชื่อของโรคว่าคนไข้มีอาการป่วยเช่นนั้น หมอทั้งหลายได้สมมติชื่อไว้ โรคนี้โรคนี้มีโรคไข้หวัด โรคไอ โรคไข้ โรคลม เป็นต้น และชื่อของโรคต่างๆ อีกอเนกประการที่มีแจ้งอยู่ในคัมภีร์แพทย์ทั้งปวง ที่ท่านได้กำหนดบัญญัติไว้แต่งตั้งชื่อของโรคไว้แล้ว ในความเป็นจริง ชื่อของโรคนี้ก็คือ หมอผู้รักษาพยาบาลโรคนั้นให้ชื่อไว้ เพื่อจะได้เป็นกำหนดรู้กันว่าอาการอย่างนั้นๆ เป็นชื่อโรคนี้นี้ เป็นชื่อโรคนั้นๆ ชื่อของโรคทั้งปวงจะมีชื่อได้ก็ด้วยสมมุตินั่นเอง แต่ในคัมภีร์โรคนิทานนั้น ท่านไม่ได้กล่าวชื่อของโรคเลยว่าชื่ออะไร ท่านกล่าวแต่ชื่อของธาตุว่าธาตุนั้นชื่อนั้นพิการหรือแตกไปแต่ละอย่างแต่ละสิ่ง จึงมีอาการและประเภทต่างๆ ให้มนุษย์ได้ความเจ็บป่วย เพราะฉะนั้นความเจ็บป่วยนี้ใช่อื่นไกล คือธาตุทั้งสี่ จึงจำแนกออกเป็นธาตุดิน ยี่สิบ ธาตุน้ำ สิบสอง ธาตุลม หก ธาตุไฟ สี่ รวมเป็น สี่สิบสอง อย่าง ซึ่งได้จำแนกไว้ในธาตุสมุฏฐานแล้วนั่นเอง เมื่อพิการหรือแตกไปจึงทำให้มนุษย์มีความป่วยด้วยเหตุนี้ ถ้าจะให้เรียกชื่อของโรคตรงกับความเป็นจริง ก็ต้องเรียกชื่อของธาตุ สี่สิบสอง อย่าง นั้นมาเป็นชื่อของโรคว่า เป็นโรคเกสาพิการ โรคทันตาพิการ โรคเสมหะพิการ โรคโลหิตพิการ ดังนี้เพราะคำว่าโรคนั้นคือธาตุพิการ ถ้าจะเรียกชื่อของโรคให้รวบรัดแล้ว ก็คงมีเพียง ห้า ชื่อ ตามฐานที่ตั้งของโรคในเบญจอินทรีย์คือ จักขุโรโค โสตโรโค คานโรโค ชิวหาโรโค กายโรโค จักขุโรโค คือ โรคซึ่งเป็นขึ้นที่ตา สามัญชนสมมุติว่า เป็นโรคตาแดง ตาแฉะ เป็นตาริดสีดวง โสตโรโค คือ โรคซึ่งเกิดขึ้นที่หู สามัญชนสมมุติว่า เป็นหูหนวก หูตึง เป็นฝีในหู คานโรโค คือ โรคซึ่งเกิดขึ้นที่จมูก สามัญชนสมมุติว่า เป็นโรคริดสีดวงจมูก ชิวหาโรโค เป็นโรคซึ่งเกิดขึ้นที่ลิ้น สามัญชนสมมุติว่า เป็นลิ้นแตก เป็นลิ้นเปื่อย กายโรโค คือโรคที่เกิดขึ้นที่ตัว แบ่งออกเป็นสองชนิดคือ พหิทธโรโค เป็นโรคที่เกิดขึ้นภายนอกกาย สามัญชนให้สมมุติว่า เป็นเกลื้อน เป็นกลาก เป็นมะเร็ง เป็นคุทราช เป็นเรื้อน เป็นกุฏทัง หรือเป็นแผลต่างๆ ที่ปรากฏออกมาภายนอกกาย อันตโรโค คือโรคที่เกิดขึ้นภายในกาย สามัญชนสมมุติชื่อว่า เป็นไข้ เป็นลม เป็นดาน เป็นเถา เป็นจุกเสียด เป็นแน่นเฟ้อ เป็นบิด เป็นป่วง ฝีในท้อง รวมที่ตั้งของโรคห้าฐานดังนี้ เพราะโรคทั้งปวงตั้งขึ้นได้ก็ต้องอาศัยเบญจอินทรีย์ทั้งห้าเป็นที่ตั้งได้ จึงมีนามสมมุติภายหลัง หมอจึงเรียกชื่อของโรคนั้นตามความที่สมมุติกันมา จึงได้จัดว่านามโรคคือชื่อของความไข้ทั้งปวง